เอาท่าก้มกราบหน่อยค่ะ
ก้มกราบลงกับพื้นเลยนะคะ ก้มกราบลงที่ดินเลยนะปุ๊
ที่แรกก็ฟ้อนรับเสด็จฟ้อนรับเสด็จ บางคนหูข่าว บางคนก็เอาผักเข้ามาเอาผักเข้ามาที่มีหมอนคิดที่ไทบ้านเฮ็ดไส้นี่ล่ะ มาถวาย มาถวายซื่อๆเลยเพิ่นก็รับแต่บ่มีการตรวจการหยังแล้วเป็นไทบ้านเอาคือเอาไทบ้านเอาของมาฝาก
ครับ
เป็นผ้าคิดผ้าหยังนี่ล่ะ มาฝากพระองค์ท่าน ไอ้กันในนามของ ไทยอำเภอนาคูนี่ ยังสำนึกถึงพระองค์ท่าน อยู่ในใจเสมอทุกพระองค์ เพราะว่าพระองค์ท่านทุกพระองค์ในพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย เพิ่นได้ดูแลประชาชนทุกสุขอย่างใดแต่เพิ่นก็หูจักเบิด เสด็จมาเยี่ยม ประชาชนชาวโดยเฉพาะชาวอำเภอนาคูบริเวณสนามบินเสรีไทยหม่องนี้ล่ะ ได้มานี่ขอ กับ ชาวบ้านก็ยังระลึก ถึงพระองค์ท่านตลอด แล้วก็พระองค์ท่านก็ยังอยู่ในหัวใจเสมอ
พระองค์ท่านเสด็จผ่าน เพิ่นบ่เคย เสด็จ ตัวตรงเลยมีแต่ค้อมโต ก้มลงไปหาประชาชนเพิ่นบ่เคยเงยหน้าขึ้นเพิ่นก้มลงไปถามประชาชนว่าจั่งซั้นจั่งซี้อันนั้นอันนี้ มันเป็นภาพที่ประทับใจหลายว่า ทำไมพระองค์ท่านถึงก้มลงไปจนกระทั่งถามทุกไม่เคยรังเกียจบ่ได้รังเกียจชาวไร่ชาวนาที่บ้านแต่เมืองคือเฮาเลย ก็
อืม
สำนึกในพระองค์ท่านพระอริยบททุกอย่างนี่จำได้ตลอด ปูผ้าเพิ่นก็บ่ยอม ย่ำพระบาทลงไป ไม่เป็นไรเพิ่นก็คุกเข่าแล้วก็ตอดตอดไป มันเป็นภาพแบบว่า รู้สึกว่า จำบ่ลืมจักเทื่อน่ะแม่ค่ะ